Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรกับพี่อาร์มกันนะครับ วันนี้ใครชอบงานศิลปะที่ใช้ส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นอุปกรณ์ในการทำงานศิลปะกันแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องมาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย รูปเลขาคณิตเหล่านี้น้องๆคิดว่าจะวาดเป็นรูปอะไรได้บ้างครับ รูปที่ 1 รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี้ไว้ใช้ทำความสะอาดผ้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยแค่กดปุ่มเดียวก็ซักสะอาดเลยละครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย เครื่องซักผ้าถูกต้องแล้วครับ มาต่อกันที่รูปที่ 2 สามเหลี่ยม ดูแล้วเป็นรูปภูมิประเทศที่มีความสูง รู้ไหมอะไรเอ่ย มีต้นไม้เขียวๆเต็มไปหมดเลยล่ะครับ บางแห่งก็มีหิมะปกคลุมด้วยนะครับ ภูเขาถูกต้องแล้วครับ รูปที่ 3 เป็นวงรี วงรีรีตัวอะไรนะครับเนี่ย มีขาไว้เดินถึง 8 ขา มีก้ามใหญ่ๆถึง 1 คู่ รู้ไหมอะไรเอ่ย ปู ถูกต้องแล้วครับ สี่เหลี่ยมกับเครื่องซักผ้า สามเหลี่ยมกับภูเขา วงรีกับปู และถ้าเป็นน้องๆล่ะครับ เห็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และวงรีแล้ว นึกถึงอะไรอีกบ้างครับ ลองจินตนาการและฝึกวาดกันดูนะครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลากลับมาเปิดกล่องกันแล้วล่ะครับ จะได้มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร เปิดกล่องกันเลยทะดานทะดานโอ้โห ปูครับแต่วันนี้ไม่ได้มีปูมาไว้กินโชว์น้องๆกันนะครับไม่ต้องตกใจไปแต่พี่อาร์มจะใช้ปูทั้งสองตัวนี้แหละครับเป็นไอเดียเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะและทำให้เราเก่งศิลปะขึ้นได้ครับก่อนอื่นครับมาดูปูกันซะหน่อยครับนี่เลยครับมีส่วนของก้ามปู ซ้ายขวา มีขานะครับ1ข้าง2ข้าง3 4ฝั่งนี้มีก้ามและขาทั้ง4ฝั่งนี้ก็มีก้ามและขาทั้ง4เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับได้รู้ส่วนต่างๆของปูไปเรียบร้อยแล้วเอ๊ะถ้าเทียบปูกับมือของพี่อาร์ม ก็คล้ายๆเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นวันนี้มาสนุกกับงานศิลปะกับพี่อาร์มจากปูกันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือสีครับนี่เลยครับเป็นสีส้มแล้วก็สีแดงนั่นเองแหละครับวันนี้ครับเราจะใช้สีระบายลงไปที่ฝ่ามือของเราแล้วก็ใช้วิธีการกดหรือว่าปั๊มฝ่ามือลงไปที่กระดาษของเรานะครับให้เป็นปูเริ่มกันที่ก่อนอื่นเลยพี่อาร์มจะใช้สีส้มระบายลงไปที่นิ้วของพี่อาร์มครับลืมบอกไปว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเลอะเทอะสักหน่อยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วครับพี่อาร์มก็จะใช้วิธีการก็คือปั๊มนิ้วลงไปนะครับกดลงไปแบบนี้ครับ ปึ๊บ กดลงไปนะครับทั้ง4นิ้วเลย จากนั้นก็ค่อยๆยกขึ้นมาตรงๆครับแบบนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับคราวนี้พี่อาร์มใช้มือขวากันบ้างทาสีส้มที่นิ้วชี้กลางนางก้อยแล้วก็สีแดงที่ฝ่ามือกันครับ แล้วก็ตามมาด้วยสีแดงก็แล้วกันครับที่บริเวณฝ่ามือ ได้เป็นแบบนี้ครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็ปั๊มลงไปเช่นเดียวกันนะครับพี่อาร์มใช้วิธีการพลิกกระดาษมานะครับหมุนมาสักเล็กน้อยครับแล้วก็ กดลงไปแบบนี้ ปุ๊บ กดที่ฝ่ามือด้วยนะครับ แล้วก็ที่นิ้วของเราครับกดลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆยกขึ้นมาครับ คราวนี้ครับพี่อาร์มเลือกใช้สีแดงนะครับระบายกันต่อสักเล็กน้อยครับระบายลงไปที่นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลาง แทนส่วนของตัว ก้ามปูครับ ทำแบบนี้ครับนี่ ชู2นิ้วเหมือนก้ามปูครับแล้วก็กดลงไปฮะกดลงไปแบบนี้ครับ แล้วยกขึ้นมากดลงไปอีกแบบนี้ครับ คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จากนั้นก็สามารถใช้ตัวสีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับให้เจ้าปูของเราเนี่ยมาดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นส่วนของตัวก้ามปูครับพี่อาร์มก็ใช้สีแดงแต้มลงมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับ ให้ก้ามปูเนี่ยมารวมกันแบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับส่วนตัวของเจ้าปู แบบนี้ครับและแน่นอนครับก็ต้องมีส่วนของตาของปูที่เหลือนี่เราก็ตกแต่งนะครับด้วยการเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นพี่อาร์มเติมตานะครับด้วยปากกาเมจิกสีดำลงไปแบบนี้ จะมีรอยยิ้มของเจ้าปูก็ได้เหมือนกันส่วนที่เหลือครับน้องๆก็นำไปตัดออกมาเป็นตัวปูนะครับแล้วจากนั้นครับระหว่างที่รอให้สีนั้นแห้งนะครับพี่อาร์มก็จะใช้จานกระดาษแบบนี้นำมาพับแบ่งครึ่งครับซึ่งพอพับแบ่งครึ่งแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำปูนะมาแปะลงไปเพื่อเวลาที่เราปล่อยนะครับปูก็จะสามารถขยับซ้ายขวาได้ เหมือนกับมีชีวิตอยู่ครับพี่อาร์มเนี่ยระบายสีมารอไว้เรียบร้อยแล้วครับมาดูกันครับว่าทั้งหมดเหล่านี้มาประกบรวมกันจะเป็นยังไงครับได้มาแล้วครับได้เจ้าปูออกมา1ตัวครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็ทากาวด้านหลังครับแล้วก็แปะลงไปที่ นี่เลยครับจานกระดาษที่เราระบายสีไว้เรียบร้อยแล้ว พอกาวแห้งแล้วมาดูกันครับวิธีการก็คือพี่อาร์มก็จะหยิบขึ้นมาตั้งแบบนี้ครับแล้วก็โยกไปมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับกับเจ้าปู <laughs> เห็นไหมล่ะครับว่าจากชิ้นงานหรือสิ่งของในกล่องที่วันนี้กล่องของเรามีปูอยู่2ตัวจากของกินก็กลายเป็นงานศิลปะได้แถมยังฝึกให้เรานั้นเก่งศิลปะขึ้นได้ด้วยแหละครับส่วนใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาอวดพี่อาร์มกันบ้างนะครับผ่านทาง facebook.com/artboxtv ส่วนคราวหน้ากลับพบกันใหม่กับรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรที่นี่ ALTV ช่องหมายเลข 4 ที่เรียนสนุกกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย